ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ เชียงใหม่เนี่ยความเป็นจริงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นบ้านเกิดของนายกทักษิณ และก็พรรคตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชน จนกระทั่งพรรคเพื่อไทยผูกขาดมายาวมาก ในส่วนท้องถิ่นนั้นก็ร่วมกับตระกูลบูรณุปกรณ์ นะครับเขามีกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรมแต่อยู่ภายใต้ ไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทย คนในครอบครัวก็อยู่กันทางนี้กันมาโดยตลอด ทีนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือหมาย คือช่วงทำประชามติ พรรคเพื่อไทยเองก็มอบภารกิจนะครับให้กับบรรดาผู้แทนบรรดานักการเมืองในท้องที่เนี่ย รณรงค์เรื่องการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เชียงใหม่มันเป็นบ้านเกิดของนายกทักษิณเขาก็ตัดไม้ข่มนามเลย จับตระกูลบูรณุปกรณ์ คือจับกันทั้งโคตรจับกันทั้งบ้านยี่สิบกว่าคน ไม่เว้นนะครับก็คือหมายความว่า ตั้งแต่ทัศนีบูรณุปกรณ์ซึ่งเป็นสส ของพรรคเพื่อไทยนะครับในขณะนั้น ผมเองเป็นคนประสานงานกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เวลานั้นจักรทิพย์ชัยจินดา และก็พลตรีอาอาอาบุรินทร์นะครับซึ่งก็เป็นเป็นนายทหารของคสช.อยู่ ซึ่งเนี่ยนะครับก็ เขาก็มอบตัวเอาตัวไปขังในค่ายทหาร บุญเลิศบูรณุปกรณ์อยู่ต่างประเทศก็ตัดสินใจเดินทางกลับมายังประเทศไทย ก็ถูกคุมขังที่มทบสิบเอ็ด ผมเนี่ยและคณะไปเยี่ยมทุกวันซื้ออาหารไปเยี่ยมทุกวัน นะครับเพราะเห็นว่าเขาเนี่ย มีจิตใจที่มีความกล้าหาญ และไม่ยอมซัดทอดพรรคเพื่อไทยแม้แต่เพียงประโยคเดียว ว่าพรรคเพื่อไทยได้มอบภารกิจให้กับเขา เขาถูกควบคุมตัวอยู่ที่มทบสิบเอ็ดหลายวัน แล้วเอาตัวไปขังที่เรือนจำเชียงใหม่ คนเหล่านี้ไม่เคยคิดจะต้องมาเข้าคุก นะครับและในประเด็นเรื่องประชามติ แต่ปรากฏว่า ในขณะที่เขาถูกควบคุมตัวอยู่ในคุกนั้นเนี่ยข้างนอกเขาก็ได้ยินแล้วก็น้ำตาไหลว่า จะไม่ให้เขาลงนายกอบจอีกต่อไป และเข้าไปเอาอีกคนหนึ่ง นะครับซึ่งบัดนี้เนี่ยปปชเพิ่งชี้ข้อกล่าวหาในคดีบอส ทีนี้เนี่ยนะครับพอเรื่องมันเดิน เดินไปอย่างนั้น เขาก็พยายามที่แสดงตน นะครับว่าเขาก็ไม่ได้ไปไหนหลานสาวทัศนีบูรณุปกรณ์ก็ยืนไม่ได้ไปไหนอย่างไร แต่พอถึงเวลาที่จะสมัครนายกอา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 อบจขึ้นมาเนี่ย ช่วงก่อนหน้าที่จะสมัครเนี่ยนะครับพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยจะต้องไปเปิดสาขาพรรคที่จังหวัดเชียงใหม่ เขาก็เชิญบุญเลิศบูรณุปกรณ์ซึ่งถูกสั่งพักงานนานมากและก็ได้คืนตำแหน่งเนี่ยนะครับในช่วงท้ายๆก่อนครบวาระเช่นเดียวกับนายกอบจทั้งประเทศที่ถูกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ย พรรคนะครับพรรคอนาคตใหม่ส่งชำนาญจันเรืองไปเขาก็เชิญบุญเลิศบุญอุปกรณ์ไป นะครับเปิดสาขาพรรค พรรค ของคุณเสรีพิสุทธิ์นะครับเสรีรวมไทย ไปเขาก็เชิญบุญเลิศไปบุญเลิศก็ไป นะครับเอาดอกไม้ไปมอบให้ ทีนี้ถึงคิวพลังประชารัฐ ผู้กองธรรมนัส นะครับรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐของภาคเหนือไปเปิดสาขาเขาก็เชิญ นะครับก็ไปถ่ายรูปเขาถ่ายกันทุกพรรค แต่ว่าพรรคเพื่อไทยวันที่ไม่เอาเขาขึ้นมา ก็เอาภาพที่เขาถ่ายคู่กับผู้กองธรรมนัส เป็นข้ออ้างว่าบัดนี้เนี่ยย้ายไปอยู่กับพลังประชารัฐแล้ว นะครับทั้งที่เขามีภาพถ่ายกับทุกพรรคการเมืองอ่ะ แล้วก็ยกทัพใหญ่กันไปทั้งพรรค ทีนี้บุญเลิศบูรณุปกรณ์เนี่ยเขามาหาผมเนี่ยที่ที่กรุงเทพ และผมก็รู้ทุกเรื่องราว นะครับเขาพูดด้วยน้ำตานองหน้าว่า ถ้านายกทักษิณบอกเขาสักคำเขาจะไม่ลง แต่ว่าไม่บอกเขาสักคำแล้วก็เอาส่งทัพเนี่ยนะครับขึ้นไปเหยียบย่ำ นะครับไปกล่าวหาเขาเนี่ย ผมก็จึงตัดสินใจว่าอันนั้นผมผมไปช่วย นะครับแน่นอนที่สุดผมก็รู้เต็มอก ว่าอย่างไรก็หนีการปะทะกับนายกทักษิณกันกันยากแหละ ก็ผมก็เดินทางไป
นี่ต้องต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงฮะว่าเรื่องนี้จึงเป็นชนวนที่มาที่ทำให้พี่ตู่เนี่ยจตุพรเนี่ยพรหมพันธุ์เนี่ย แตกหัก จากบุคคลที่ชื่อทักษิณชินวัตรนี่เรื่องนี้เลยนะครับเรื่องเลือกนายกอบจที่เชียงใหม่นี้เลย
ครับ